คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สร้างมาจากชีวิตจริง ไม่ต้องเอาไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องจับผิดหรือดราม่า หากท่านใดดูแล้วชอบ ฝากกดlikeกดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ จุ๊บๆ
มาทางนี้ถูกต้องแล้วใช่ไหมเนี่ย ข้าไม่เคยมาทางนี้มาก่อนเลย ทางนี้แหละถูกต้องแล้ว ข้าเคยมากับพ่อตั้งแต่เด็กๆ ข้าจำไม่ผิดดอก มาในป่าลึกขนาดนี้ไม่กลัวเหรอ ชาวบ้านยิ่งลือกันว่า ในป่าลึกมีผีโพงอาศัยอยู่ เอ้อ งมงายกันเอง อย่าไปเชื่อพวกชาวบ้านให้มาก ผีเผลอไม่มี ในป่ามีสัตว์ให้เราล่ามากมาย พวกชาวบ้านคงหวงกลัวคนอื่นๆ ไปแย่งกันล่าจนหมดป่าละสิ ถึงกุเรื่องพวกนี้ขึ้นมา ขับต่อไปเถอะนะ แถวนี้น่ะเหรอ ที่ที่เอ็งบอกมีสัตว์ให้เราล่ามากมาย วังเวงน่ากลัวจัง ตรงนี้แหละ เอาเรือจอดไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเราเดินเข้าไปในป่าอีกไม่ไกล ก็จะถึงที่ที่เราจะซุ่มดักยิงสัตว์แล้ว ไปกันได้แล้ว ก่อนจะค่ำ เอายังไงกันต่อ ทำห้างสูงๆ ให้ห่างจากพื้นดิน แล้วปีนขึ้นไปอยู่ด้านบนกัน ยามดึกพวกสัตว์ป่าจะไม่สามารถทำอะไรเราได้ วันนี้เราจะนอนที่นี่กันใช่ไหม ใช่แล้ว พอฟ้ามืดเดี๋ยวก็มีพวกกวางออกมาหากินแถวนี้ นอนรอไปก่อนละกัน
พวกชาวบ้านบอกว่าในป่าลึกที่นี่มีสิ่งลี้ลับมากมาย แค่พูดข้าก็ขนลุกแล้ว เอ็งอย่ามาเพ้อเจ้อ ถ้ามันมีจริงก็ให้มันออกมาเลย ข้าจะเอาลูกซองแฝดของข้ายิงให้มันหัวหลุดไปเลย <laughs>
ได้ยินเสียงเสือไหมนั่น ข้าเตรียมปืนไว้ก่อนดีกว่า มาเลย
ข้าก็ได้ยินเหมือนกัน แต่เสียงมันแปลกๆนะ ไม่เหมือนเสียงเสือเลย
จะเสือจะหมีจะอะไรก็มาเหอะ จะซัดให้หมด เงียบๆก่อนนะ เสียงมันเหมือนกำลังวิ่งมาทางเราแล้ว มันใกล้เข้ามาแล้ว ตัวอะไรนะ ยิง ยิง มันมาแล้ว มันมาแล้ว ยิงเลย ยิงเลย
นั่นมันตัวอะไรกัน ข้ายิงโดนตัวมันจังๆ มันยังไม่ล้มเลย ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ข้าก็เพิ่งเคยเห็น มันเหมือนลิงผีเลยอะ ห้ามลงจากข้างนี้เป็นอันขาด รุ่งเช้าเราค่อยลงไปดู ฉันไม่ลงไปอยู่แล้ว
เช้าแล้ว เราลงไปดูร่องรอยด้านล่างกันดีกว่า มีแต่รอยเท้า ไม่มีรอยเลือด แน่ใจนะว่ายิงโดนนะ แน่ใจสิ เขาไม่เคยยิงพลาดนะเว้ย เขาว่าเราเอาเรื่องนี้ไปบอกชาวบ้านดีกว่าไหม มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วนะ งั้นเราไปกันดีกว่า ไปกันเลย
หรือจะเป็นอย่างที่ชาวบ้านลือจริง ๆ ว่ามันมีผีโพงอาศัยอยู่ ข้าก็ไม่แน่ใจ ขับไปที่บ้านผู้ใหญ่ก่อนละกัน พ่อผู้ใหญ่ พ่อผู้ใหญ่อยู่บ้านไหม ข้าสองคนมีเรื่องจะมาแจ้งให้ทราบ พ่อผู้ใหญ่อยู่ไหม
เออ พวกเอ็งสองคน มีอะไรมาหาข้าแต่เช้า
เมื่อคืนเราสองคนไปล่าสัตว์ในป่าลึก เราเจอตัวอะไรไม่รู้เหมือนลิง ยิงก็ไม่ตาย
หรือว่ามันกลับมาแล้ว
พ่อผู้ใหญ่หมายถึงอะไรกลับมา พวกข้าไม่เข้าใจ
เดี๋ยวข้าจะเรียกทุกคนมาประชุม ถึงตอนนั้นข้าจะบอกแล้วกัน
วันนี้ข้ามีเรื่องจะแจ้งให้ทุกคนทราบ เมื่อหลายปีก่อน หมู่บ้านเราเคยถูกผีโพงอาละวาด แต่แล้วก็ถูกกระสุนลงอาคมของพ่อข้ายิงใส่ จนมันไม่กล้าโผล่มาอีกเลย แต่เมื่อคืนนี้สองคนนี้ได้เข้าไปล่าสัตว์ในป่าลึก จึงได้พบผีโพงตัวนั้น แสดงว่ามันกำลังจะกลับมาล้างแค้น อยากให้ทุกคนระวังตัวด้วย หากเข้าไปในป่า
ผีเผลอมีที่ไหน ผู้ใหญ่พูดเพ้อเจ้อแล้ว ข้าล่าสัตว์หาของป่ามาตั้งแต่เล็กๆ ยังไม่เคยเห็นสักตัว
ถ้าพวกเอ็งไม่ใช่ก็ตามใจ ถือว่าข้าได้แจ้งข่าวให้รู้แล้ว
ใช่แล้ว ใช่แล้ว ผีไม่มีอยู่จริง อย่ามาหลอกพวกเราเลย
ตอนแรกข้าก็ไม่เชื่อหรอก แต่เมื่อคืนข้าเจอมากับตัว พวกแกดมกาวแล้วหลอนคิดไปเองหรือเปล่า <laughs> หุบปากของพวกแกไปซะ เก่งจริงก็เข้ามาเลย เข้ามา
พอแล้ว พอแล้ว อย่าเถียงกัน ถือซะว่าทุกคนรู้เรื่องนี้แล้วนะ ก็อย่าเข้าไปในป่านั้นอีกก็แล้วกัน วันนี้ข้าก็มีเรื่องจะพูดเท่านี้แหละ ปิดการประชุม
เฮียเชื่อที่ไอ้แกนั่นพูดไหม ผีบ้าผีบออะไร ถ้ามีจริง จะยิงแล้วจับมาย่างกินซะให้หมด <laughs> จะพูดอะไรก็ระวังปากหน่อย ของแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ แล้ววันนี้เราจะไปล่ากระทิงที่ไหนดีเฮีย ที่เดิมดีไหม ที่เดิมก็ดีเหมือนกัน ช่วงนี้กระทิงชอบไปรวมตัวกันอยู่แถวนั้นพอดี พี่เตรียมปืนกับกระสุนให้พร้อมแล้วกัน ได้ครับเฮีย ผมพร้อมเสมอ งั้นก็ไปกันดีกว่า เดี๋ยวจะมืดซะก่อน ไปกันเลยครับเฮีย
คืนนี้เราน่าจะได้กระทิงตัวใหญ่สักตัวนะ ข้าคิดว่า ส่วนผมอยากเจอผีตัวนั้นจริงๆ ถ้ามันมีจริงก็มาเลย แกเลิกพูดถึงผีได้แล้ว ตั้งใจมองหาสัตว์ให้ดีๆ จะได้ไม่มาเสียเที่ยว รับทราบครับเฮีย
ผีจ๋า ออกมาหาข้าสิจ๊ะผีจ๋า กุ๊กกุ๊กกู ผีบ่าตาแตกเอ้ย
นี่ก็จะค่ำแล้วนะเฮีย ยังไม่เห็นมีสัตว์ออกมาให้ยิงสักตัวเลย แกก็อดทนหน่อย เดี๋ยวมันก็มีผลมาสักตัวสองตัวแหละน่า เฮียนั่นไง เห็นแล้วเห็นแล้ว มันดูเหมือนลิงเลย ผมจัดเลยนะเฮีย เข้ามาเลย เฮ้ย นั่นมันไม่ใช่ลิง ผีโพงนี่หว่า ยิงมันเร็ว ยิง ยิง มันจะโดดขึ้นมาแล้วเฮีย ข้ายิงโดนมาแล้ว ข้าจะลงไปดูว่ามันตายหรือยัง เฮียรอผมด้วย มันยังไม่ตาย มันยังไม่ตาย
พ่อผู้ใหญ่ พ่อผู้ใหญ่ เกิดเรื่องแล้ว เกิดเรื่องแล้ว
เป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น
เมื่อเช้ามืด ข้าสองคนไปเก็บเห็ดที่บนยอดเขา เจอศพของเฮียสมชายกับไอ้กล้า ภาพถูกฉีกเป็นชิ้นๆเลย ไม่น่าจะใช่ร่องรอยของการถูกสัตว์ทำร้ายนะ
ไปเรียกทุกคนมาประชุมด่วนๆเลย ตอนนี้เกิดเรื่องไม่ดีกับเฮียสมชายและไอ้กล้า สองคนนั้นถูกผีโพงจัดการแล้วเมื่อคืน เราไม่สามารถปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปได้แล้ว เราต้องร่วมมือกันไปปราบผีร้ายตัวนี้ ไปเตรียมอาวุธให้พร้อม แล้วมาเอกันที่ตรงนี้ ไปได้ ไป ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหม ตรวจอาวุธให้ดี เช็คกระสุนให้ดี อย่าให้กระสุนด้านนะเว้ย ถ้าพวกเราพร้อมแล้วก็ออกเดินทางก่อนที่ฟ้าจะมืด ไปกัน
ปืนกระบอกนี้เก็บไว้นานมาก ไม่เคยได้ยิงเลย ไม่รู้จะยิงออกไหม <laughs> ปืนข้าเก็บไว้นานจนปลวกแทะหมดแล้ว <laughs> ไปเว้ยพวกเราไปปราบผีร้ายนั่นกัน
ทุกคนถึงแล้วระวังตัวกันด้วยนะ ไป พวกเราเดินไปตามข้ามาทางนี้ ฉันยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยข้ายังไม่ได้ซักกางเกงในให้เมียข้าเลย ทุกคนเลิกบ่นได้แล้ว เดินทางต่อ
พวกเรารีบสร้างห้างตรงนี้ แล้วขึ้นไปอยู่บนนั้น ห้ามลงมาเด็ดขาด ทุกคนเข้าใจนะ
นี่ก็ใกล้จะมืดแล้ว เดี๋ยวพวกมันก็ออกมาหากินแล้วสินะ
พวกเราอยู่สูงขนาดนี้ มันคงทำอะไรเราไม่ได้แน่นอน ย้ำทุกคนนะ ห้ามลงจากห้างเด็ดขาด
งานนี้ถ้าฉันไม่รอดเอง เอาแมวข้าไปเลี้ยงดูต่อด้วยนะ
เฮ้ย นั่นไง มันมาแล้ว ทุกคนยิงเลย ยิง ยิงเข้าไป ยิงมัน มันมาแล้ว มันวิ่งมาแล้ว มันไปทางนั้นแล้ว ยิงมัน ยิงมัน กระสุนข้าหมด กระสุนข้าหมด
ของข้าก็จะหมดแล้ว
ข้าไม่อยู่แล้ว ไปก่อนนะ ข้าก็ไม่อยู่แล้ว รอข้าด้วย ห้ามลง ห้ามลงเด็ดขาด กลับขึ้นมา กลับขึ้นมา
กระสุนของข้าหมดแล้ว ของข้าก็หมดแล้วไม่เหลือเลย
เดี๋ยวข้าจะลงไปจัดการมันเอง ผู้ใหญ่ส่งกระสุนลงอาคมของผู้ใหญ่มาให้ผม เฮ้ยเฮ้ย เอ็งจะไปไหน รีบๆกลับขึ้นไป หวังว่าจะได้ผลนะ เข้ามาเลยไอ้ผีร้าย เอากระสุนนี่ไปกินซะ
จบลงแล้วสินะ ตอนนี้คงจะไม่มีผีมาอาละวาดอีกแล้วนะ เอ็งเก่งมาก แต่ถ้าไม่ได้กระสุนลงอาคมของผู้ใหญ่นี่ แย่เลย ไปพวกเรากลับบ้านกันดีกว่า